กูอยู่ในป่ามาร่วมยี่สิบกว่าปี
เป็นพานนะนะ
หลง
นี่คนวิ่งผ่านมาแล้วเขาก็ถ่ายถ่ายตูดตึ๊กตึ๊กตึ๊กถ่ายถ่ายตูดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก น่ารักมาก
ไปจับมาไปกูเหนื่อยแล้ว
ไม่เอาแกไปที่
มึงอะไปมั่งดิ
ไม่เอาหนูหนูหนูเป็นป่วยอยู่พ่อ
แล้วนะครับเฮ้ย
เออ มา จากตาตลกมา จากตาตลกหรือไม่
โอ้ยตัวนี้เหี้ยตอนนี้ไข่ข้างขวาหน่วงมากเลยลูกโอ้ยโอ้ย
ไอ้บ้า
ไม่ก่อน โอ้ย ตัวกูก็มีอยู่เท่านี้ มึงไม่รู้จักขาไงขาขาเนี่ยไอ้ควาย
ข้าด่าควายเลยเหรอ
มึงโง่อ่ะ
อยากขายมากๆอยากขายที่สุด
เอ้าเฮ้ย
จะช่วยพ่อนะบัดนี้พ่อพูดคำว่าควายฉันไม่ชอบตัวไอ้จวนไม่พอใจนั่งดูพ่ออยู่เฉยๆครับ
มาหยุดแล้วแต่ตาพ่อยังไม่หยุดเลยครับเอ้ย
เออ
เอ้ย
เออ
ไม่เอาอ่ะ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ตาแจกันลกน้ำมันออกมาให้หมดลกน้ำมันออกมาให้หมด
มันมีสัตว์ไง
มีที่มึงไม่เห็นหนองน้ำไง
เอาละ
เดี๋ยวสัตว์มันต้องผ่านไปกินน้ำมันก็ต้องวิ่งผ่านตรงนี้แหละ
แกรู้ได้ไง
รู้กูมาประจำกูอยู่ในป่ามาร่วมยี่สิบกว่าปี
เลย เป็นพานนะนะ
หลง หาทางออกไม่ได้เลยอยู่นี่
สองพ่อลูกปรึกษากันมาทองผ่านมาทางด้านนี้เห็นสองพ่อลูกสองพ่อลูกก็เห็นมา เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอะดุกดิกดุกดิกดุกดิก
จริงอย่างที่กูพูดด้วย มามา
น่ารักอ่ะ
มาสีทอง
มาสีทองทองด้วย
ไปจับมาไป
เออแกไปดิ
ไปวิ่งต้อนมันเดี๋ยวกูรออยู่นี่
ไม่แกต้องวิ่งต้อนแกรู้ทิศทางดิเดี๋ยวข้าต้อนไปต้อนมาข้าหลงป่าทำไงอะพ่อ
มึงอะรู้ มึงไม่หลงหรอกกูแก่แล้วไปวิ่งไป
เออแกแก่แล้วแกไปวิ่งออกกำลังไปพ่อไป
มึงอะต้องไปยังหนุ่มยังแน่นอยู่
แกยังหนุ่มยังแน่นที่ไหนล่ะแกแก่แล้วแกไปวิ่งไป
เถียงไม่ทุกคำเลย
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
ต่างคนต่างพูดแล้วไม่ไปเองอะ
ก็ไปเองเดี๋ยวเดี๋ยวได้ไว
ไม่เคยชนะมึงสักทีอะ
ก็เออก็แพ้มันก็ได้เป็นไรไป
ไอ้จวน
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ให้พ่อไปต้อนสัตว์ เสียงตะจอมตะโกนบอกไอ้จวนลูกชาย
ไอ้จวนไปเว้ย ไอ้จวนไปเว้ย ไปเว้ย
อ้าวจะไปไหนอะ
เลยเก็บอุปกรณ์ดักมา มาวิ่งผ่านได้สบายหันมามองไอ้จวน เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บอ่ะจุ๊บติ๊กจุ๊บติ๊กจุ๊บติ๊กฮ่า ตาจอมวิ่งมาแล้วมาไปดูเลย
น่ารักพ่อหมาไปแล้ว
ผ่านแล้วไม่จับมันน่ะ
เออ กี้คนที่วิ่งผ่านไปแล้วเขาก็ถ่ายถ่ายตูดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ้าวแน่
น่ารักมาก
โอ้โห
หายจวนถ้าจะบ้ามึงมึงไม่จับมันน่ะ
จับได้ไงแล้วก็
ทำไมเอ้า
ก็แกจะไปไหนอ่ะ
กูไม่ได้ไปไหนกูหมายความว่าม้าน่ะไปแล้ว
เอ้าแกลงไปเว้ยไปเว้ยข้างนึกว่าแกจะย้ายที่เลย
กูจะย้ายไปไหนกูวิ่งไล่ต้อนมันมาให้มึงเนี่ย
ไม่เอาตอนไม่ดีเลยเอาใหม่อีกรอบนึง
เอาใหม่ไปมึงไปเหนื่อยแล้ว
โอ้แกไปเถอะ
มึงอะไปมึงดิ
โอ้แกไปเถอะข้ายังไม่เหนื่อยเลย
มึงจะเหนื่อยได้ไงมึงไม่ได้วิ่งเนี่ยเอา
ให้ข้าทำหน้าที่ตรงนี้ให้เหนื่อยซะก่อน
และดื้อจริงๆเลย ลูกไอ้เฮีย
เฮ้ย แล้วกูลูกใคร
ลูกกูนี่แหละ
ผลสุดท้ายกับพ่อก็ต้องไปเสียงพันตอมตะโกนบอกไอ้โจรอีกครั้ง
ไปเว้ยจวน
ไปโว้ยแกจะเก็บแม่งอีกแล้ว
ไปเว้ย
ไอ้โจรทำบ่วงดัก ตาจอมต้อนมามา มามันเห็นเลยโดดข้ามไป เอาแล้วตาจอมวิ่งหลับหูหลับตาตามมาเอ้ยไอ้โจรคิดว่ามาติดบ่วงดึงใหญ่ร้องเรียกพ่อใหญ่เลยครับ
โอ้ย
ได้มาแล้ว
โอ้ยจวนชิบหาย กูเนี่ย
ขา
กู
เป็นคนดีๆไม่ชอบอยากเป็นม้าไง
เป็นม้าไหนแล้วละม้าไปไหนแล้วเนี่ย
ม้าไปแล้วแต่รอบนี้ไม่ใส่ตูดเลยอะ
ไปไปไปจับไป
ฮะ อะไร
ไปจับม้าไปกูเหนื่อยแล้ว
ไม่เอาแกไปที่
เฮ้ย
มึงอะไปมึงดิ
ไม่เอาหนูหนูหนูเป็นป่วยอยู่พ่อ
นี่บอกลูกชายต่อไปต้องรวย
เจริญเจริญ
เสียงตะโกนบอกอีกแล้ว
ไปโว้ย
โอ้โห
ไปแล้ว
ตอนนี้มาทองก็วิ่งวกไปเวียนมาเหมือนดวงชะตาจะต้องมาถูกไอ้จวนจับได้ เมื่อม้ามันติดบ่วงมันก็ต้องดึงมันก็ต้องวิ่ง วิ่งจนไอ้จวนกระเด็นกระดอนเลยครับเอาแล้วผ่านจอมเห็นแล้วเอาแล้วทำไมช่วยไอ้จวนลูกตายเนี่ย ลงมาจับมาแล้วนะครับเฮ้ย
ไอ้จวนมัดมึงมัดเลย
มาไหน
มัดเลยมัดตัว มัดตัว
เอาแล้วครับบอกมัดตัว
เออ มัดตัว
ด้วยความซื่อไอ้จวนมัดพ่อติดกับม้า
เออนั่นแหละ ดีมาก
เอาไง
เอาแล้วครับ
โอ้โหพ่อขี่ม้าเป็นแล้วเว้ยจากนี้ชมการ
เฮ้ยอ่าเฮ้ยอ่าอ่าอ่า
เออ จากนี้ชมการไล่ลำระบำม้า จากดาวตลกน้องเบล ชมการต่อไข่
ไอ้
ของม้าครับดูที่ว่าม้าจะต่อไข่สำเร็จหรือไม่
ไอ้ โอ้ยไอ้จวนไอ้เหี้ย ไอ้จวน โอ้ย โอ้ ไอ้จวน ไอ้หนู โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ไข่ข้างขวาหน่วงมากเลยลูก โอ้ยโอ้ย
ไอ้บ้า
มึงก็จับมันไว้แน่
ก็จับอยู่
จวน หาอะไรมาประคบร้อนดิลูก
ฮะ
โอ้ย
แกจับไว้ดิ
ลูกเมียจะรู้ไหมกูจะได้ตังค์กลับบ้านแต่ละบาท ไม่เห็นไงมันดีดกูเนี่ย
เห็นแล้ว
เห็นแล้วไม่ช่วยเรา
ชอบชอบดู
หายจุกไปหมดแล้วลงไปกูเอง
จับไว้
มันเลยมัดตัวไม่ได้แล้ว
เอามาอะไร
มันก่อน โอ้ย ตัวกูก็มีอยู่เท่านี้ มัดขา
ฮะ
มัดขา
ขาไหน
มึงไม่รู้จักขาไงขา
ขาไหนเล่า
ขาเนี่ยไอ้ควาย ขาเนี่ย
ขันด่าควายกันเลยเหรอ
มึงโง่อ่ะ
อยากขายมากๆอยากขายที่สุด
แม่งส่งให้เรียนก็ไม่ค่อยจะเรียน
ไม่เคยไม่อยากได้ยิน
แค่นี้รับไม่ได้ยังไง มึงไม่รู้จักขาไง
ด้วยความซื่อไอ้จวนเสือกมัดขาพ่อ แล้วไม่มัดเงื่อนธรรมดามัดเงื่อนเสียชีวิต
เงินตาย ไป
มาก็วิ่งเอาแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อยากช่วยพ่อ
โอ้ยไอ้จวนไม่จับม้าพ่อมึงตาย
อยากช่วยพ่อจังเล
เอาแล้ว
ย
เอาเอ้ย
พ่อ จะช่วยพ่อณบัดนี้
โอ้
แต่พ่อพูดคำว่าควายฉันไม่ชอบ
โอ้ เอ้ยแล้วจวนแล้ว
ทำให้ตัวไอ้จวนไม่พอใจนั่งดูพ่ออยู่เฉยๆครับ
แล้วแล้วจับไว้แล้วครับม้าหยุดแล้วแต่ตาพ่อยังไม่หยุดเลยครับเอ้ยเออ
ให้ไปพ่อเดี๋ยวพ่อ
ฮะ
ให้ไปพ่อจะไป
อะไร
ไปพก
ฮะ
ไปพก
มายมก
เขียนหนังสือให้ป้าทำงานเนอะ
อะไรก็พูดอะไรอ่ะ
ไม่ถลอก
เออถลอกก็ถลอกไม่ไปพกไม่พกอยู่นะ เนี่ย
ถามจริงนะ
อะไร
กูได้ค่าตัวเท่าไหร่ เล่นจนเอาตายเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาให้เพิ่มห้าสิบ
อะไรนะ
ห้าสิบ
เออนั่นแหละพอดี เอาไป ไม่ไหวแล้วมันดื้อเกินว่ะ
อ่ามันดื้อสิไม่ดื้อได้ไงเรา
มันดื้อ
หมาป่าดื้ออยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วฆ่ามันที่เนี่ยไหนจะแบกจะหามกลับไปบ้านอีกไม่ไหวแน่ พามันกลับไปบ้านไปเชื่อที่บ้าน เอามันกลับไป
ไอ้จวนพยายามดึงครับ เมื่อออกแรงมากๆอาการจะเกิด
เป็นไรจวน
ขี้แตก
มึงใช้แรงมากเกินไปอ่ะ
อุ้ยมาขอโทษทีนะมาถึงนี่เลย
ไม่ได้ ถุงเท้ามันเปื้อน
ใช่เปล่า
หายแรงดีขนาดนั้นไงมึงอ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
หาอะไรหลอกล่อมันกลับไปบ้านไหม มึงนี่ดื้อจริงๆว่ะ
ไอ้บ้า นี่เป็นเวทมนต์
จริงป่ะ
เป็นเวทมนต์
เวทมนต์
ดัชนีชี้ชี้เดรัจฉาน
ว้าวดัชนีที่เดรัจฉาน
ทำให้ม้ามึนงง
มันงงนะ
แล้วมันก็จะเชื่องกับเรา
สุดยอด
ดูให้ดี
อืม เออ โอ้ย ยาอ่อน มันจะไปกับมึงไหมเนี่ย
ไป มันไม่ไปหรอกพ่อ
ทำไงอ่ะ
หาอะไรรอบหน่อย
มันชอบอะไรมาชอบยา โอ้ ไม่เอาอ่ะ ใจเย็นใจเย็น
มันไม่ยอมไปหรอพ่อ
มันน้อยไป
มันน้อยไปเหรอ
น้อยไป
อืม
เออเนี่ยไอ้แพ้นี้เนี่ย นี่แพ้นี่
ต้องถึงแม่ต้องถึงเพกาญจนบุรีแล้ว
แพ้การไหน ไม่ใช่ ไอ้แพ้นี้ลองถ้าแพ้นี้มันไม่เอามึงต้องกลับไปขายรถแล้วล่ะ
เป็นไรอ่ะ
โง่จริงๆ
คือเป็นไรอ่ะ
เอาให้มันไป
นี่ดีกว่านี่
เออ โยกแล้วโยกแล้ว เออเยอะเยอะ เยอะ เยอะ
นี่
เออ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
เอ๊ จ้าจ้า
คาแชคานคาแชคานลงนังมันออกมาให้หมดลงนังมันออกมาให้หมด
เออ
มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
จ้า
คาแชคานคาแชคานลกนังมันออกมาให้หมดลกนังมันออกมาให้หมดมันฆ่าหมา
ห้า
มันฆ่า
และแล้วสองพ่อลูกก็พามา กลับไป